เชอรี่เบอร์กินหน่วยงานรักษาความมั่นคงแห่งชาติ เชอรี่เบอร์กินส์ เธอเคยอยู่ที่แรคคูนซิตี้ คุณรู้ได้ยังไง แคลร์ เดี๋ยวนะ คุณคือคริสเหรอ น้องสาวฉันบอกทุกอย่างที่เกี่ยวกับเธอ คริส ผู้ชายคนนั้นเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเรา ใช่ เขาเป็นทหารรับจ้าง แต่ในตอนนี้เขาอยู่ภายใต้การคุ้มครองของรัฐบาลสหรัฐแล้ว เขาไม่ได้เป็นเป้าหมายของ BSAA แล้ว เว้นแต่จะมีคนจ่ายให้ฉันเป็น เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ อะไร ไม่มีอะไร กองบัญชาการถึงอัลฟาทีมกำลังเสริมไม่สามารถลงจอดได้เนื่องจากมีปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานจัดการมันซะอัลฟาทีมรับทราบไรน่ะเราพบสัญญาณขนาดใหญ่บนเรดาร์ มันกำลังไปทางพวกคุณ เราจะคุยกันทีหลัง ตอนนี้เธอต้องหาที่กำบังก่อน ฉันบอกให้นักบินช่วยประสานงานให้แล้ว ขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือของคุณ เฮ้ เฮ้ เราเคยเจอกันหรือเปล่า พวกนายหัวเกรียนเหมือนกันหมด ฉันจำไม่ได้ว่ะ โทษที แกต้องล้อฉันเล่นแน่ๆ ความผิดฉันเอง เดินทางปลอดภัยนะ หัวหน้า เราต้องบ้าแน่ๆที่ปล่อยให้มันไป พวกเรากี่คนแล้วที่ต้องตายด้วยฝีมือทหารรับจ้างอย่างมัน เขาไม่ใช่ปัญหาของเรา พวกเราจะลืมภารกิจของ BSAA ไม่ได้ เพื่อต่อสู้กับการก่อการร้ายชีวภาพไงครับ ฉันรู้น่ะว่าเรามาที่นี่ทำไม ไอ้หน้าใหม่